ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตโปรโมชั่นที่ผมจัดเดือนตุลาไปนะครับ10 คันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มว่าจะเหลือคันไหนกันบ้างนะครับเริ่มคันที่ 1 กันเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับก็ยังมีรถอีกสต็อกอยู่จำนวน100กว่าคันเลยทีเดียวนะครับผมครับผมคันที่1ครับ K Kubota KH021 นะครับจากราคาปกติ 185,000 บาทนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียง 165,000 บาทยังอยู่นะครับผมครับผมสำหรับคันที่2นะครับก็คือ Yanmar YB 301นะครับผมแท็กยางนะครับใบมีดเดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับจากราคาปกติอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับจะเหลือเพียง 178,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันที่2นะครับยังอยู่นะครับ YB 301ครับผมแล้วก็สำหรับคันที่3นะครับก็คือโคมัสึ PC 28 UU รุ่น 1 เลยนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นแท็กยางมีใบมีดดันนะครับผมบูมสไลด์แบบพิเศษนะครับสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้จากราคาปกติอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียง 215,000 บาทนะครับคันที่3นะครับยังอยู่นะครับผมครับผมต่อมาคันที่4ครับเป็นรถขุดของนากาโน่นะครับผม NB 30ครับแท็กเหล็กใหม่และมีใบมีดดันนะครับผมปั๊มนิ้ว control น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ control สั้นนะครับผม สำหรับคันนี้ครับจากราคาปกติอยู่ที่ 255,000 บาทเลยนะครับแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียง 235,000 บาทเท่านั้นนะครับคันที่4ครับผมต่อมาคันที่5นะครับจะเป็นรถขุดของ Hanex SB 15นะครับแท็กเหล็กนะมีใบมีดดันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมก็เป็นบูมสไลด์แบบพิเศษทั้ง2ตัวเลยนะครับสามารถขุดข้างกำแพงได้ด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับตัวนี้จากราคาปกติอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับผมแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เหลือเพียง 165,000 บาทนะครับผมเป็น 1 2 3 4 5 คันที่5นะครับผมสำหรับคันนี้อันนี้คันที่4นะครับครับผมสำหรับคันที่6แล้วจะเป็นรถขุดคูโบต้า U45 นะครับจากราคาปกติอยู่ที่300,000ต้นๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมแท็กเหล็กด้วยนะครับมีใบมีดดันนะครับวุ้งกีใหญ่ๆเลยนะครับผม ปั๊มนิ้ว control สั้นเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมครับผมแต่ว่าผมจัดโปรโมชั่นไว้เหลือเพียง 275,000 บาทเท่านั้นเองนะครับครับผมสำหรับโปรโมชั่นที่ผมจัดเดือน 10 ไปนะครับก็ยังเหลือเพียง 6 คันนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะจัดโปรโมชั่นให้เพิ่มนะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม.23 ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับทางบริษัทเรามีรถ100กว่าคันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ของแถมก็ยังมีอยู่นะครับเป็นโบเวอร์นะครับผมจำนวน4รางวัลนะครับผมแล้วก็จักรยานอีกหลายรางวัลนะครับสำหรับคันที่ผมจัดโปรโมชั่นนะครับคอมพิวเตอร์ PC 12 UU นะครับ 165,000 บาทได้ทำการจำหน่ายไปเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจทางบริษัท CNPTractor เรานะครับแล้วก็ยันมา B3U นะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ทำการจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจทางบริษัท CNPTractor เราครับ 168,000 บาทครับผม